ครับมาเจอผมกับเกม Purble Place ก่อนอื่นก็มาเลือกกันที่บ้านหลังแรกก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ตัว game เพื่อจะเข้าไปเล่นเกมจับคู่อย่างง่ายครับ เข้ามาแล้วครับ เลือกแผ่นไหนดี กด1 2ไม่ใช่ 2 3ได้แล้ว นั่น นี่ นี่ อันนั้น นั่น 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 ได้ โอ้โห game มันจะง่ายไปถึงไหนครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ที่เรารู้ง่ายมาก นั่น จับได้แล้ว นี่ ได้แล้ว นี่ นี่ ไม่ได้ ปึ๊บ นี่ คุ้นๆ ได้เฉย อ้าว ได้อีกแล้ว เอา ได้ตัวช่วยนี่หว่า นั่น เปิดให้เอง อ้าว เสร็จ เอา นี่ ได้ นี่ ได้ ได้กัน อ้าว game มันจะง่ายไปถึงไหนครับ game เด็กปัญญาอ่อนก็เล่นกันได้อะเนี่ย ผ่านด่าน จบเกมครับ